ไม่ว่าตัวละครใหม่จะเก่งแค่ไหนนะครับในท้ายที่สุดเดี๋ยวก็ต้องมีตัวละครมาแก้อยู่ดีเนาะเนื่องจากว่ามีคนมาพิมพ์กับผมเป็นประมาณนี้ผมก็จะบอกว่าใช่คำตอบคือใช่อันนี้เราไม่ได้เถียงกันนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของเกมโคตรปกติของเกมแนวกาชาแนวนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะมาคุยอะไรเนาะเนื่องจากว่ามันอาจจะไม่ใช่ 100% เนื้อครับเพราะว่าในส่วนของตัวละครที่มันโดนก็จริงเว้ยแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะกลับมาเล่นได้โอเคดังนั้นผมเลยอยากให้เข้าใจสำหรับในคลิปนี้นะว่า ตัวละครที่มันจำเป็นสำหรับผมนะส่วนใหญ่จะเป็นแค่วิ่งกับโล่เอาให้เข้าใจนะตรงนี้โดยเบื้องต้นเลยนะดังนั้นน่ะเดี๋ยวมีคนถามว่าผมแม่งบูลลี่กราฟผมก็จะบอกว่าถ้ากราฟมาเล่นได้ก็คือดีไม่มีอะไรแต่ที่เหลือเนี่ยคุณก็ค่อยไปเลือกวันที่27ไหมว่าจะเอากราฟหรือคุซันก็แค่นั้นเองก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปตั้งแต่ตอนกราฟมาว่าให้รอดูตัวบีบอย คำตอบเหมือนเดิมนะครับแม่งไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนเลยแต่ส่วนใหญ่ทำไมผมบอกว่าไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหมัดแค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอมาเริ่มเอานะปัจจุบันเลยแล้วกันนะแล้วผมจะไม่บูลลี่ตัวละครบอกกันนะไม่ได้บูลลี่ตัวละครนะครับและถ้าหากว่ามันไม่ใช่กราฟแต่เป็นตัวอื่นเป็นใครก็ได้จะเป็นบาร์กี้จะเป็นซาโบเป็นใครก็ตามอ่ะผมไม่ได้แคร์เว้ยขอแค่มันเป็นหมัดอ่ะ ผมไม่โอเคสำหรับผมอยู่แล้วส่วนตัวนะเพราะฆ่าได้ก็ดึงธงไม่ได้ยกเว้นแต่ว่ามันเป็นสายหมัดที่ดีคือแม่งฆ่าได้ทั้งหมัดและโล่เอ้ยวิ่งและโล่แต่เป็นไปไม่ได้เกมไม่ทำอย่างนั้นหนังอย่างแน่นอนด้วยและสายวิ่งมันจะสามารถฆ่าได้ทุกสายเหมือนเดิมเช่นแชงอันนี้แค่ยกตัวอย่างยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมคุยต่อเนื่องจากพอกราฟมาไออย่างก่อนหน้านี้ก่อนกราฟจะมาเราเห็นตัวละครอะไรบ้างครับหลักๆเนาะ แชงโรเจอร์ส่วนใหญ่แล้วก็มีบางส่วนที่จะเป็นในส่วนของรุจิแต่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าพอมาเป็น patch กราฟเราเห็นรุจิเยอะกว่าแต่วงเล็บรุจิสายเลยครับ วิ่ง โอเคป่ะโอเคเอาใหม่และสมมติว่าถ้ากราฟหายสมมตินะถ้ากราฟโดน ถามว่าตัวละครไหนที่มันจะกลับมาก็คือวิ่งก่อนหน้ามัน แค่นั้นเองวิ่งก่อนหน้ามันก็อาจจะเป็นตัวละครแชง มาแล้วนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่มีคูซันอาจจะสุ่มไม่ได้เนาะแต่แชงมันก็จะกลับมาเล่นได้ใช่ไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมและไม่ใช่แค่แชงครับอาจจะเป็นโรเจอร์ด้วยซึ่งโรเจอร์มาต้นปีที่แล้วแล้วถ้ากราฟโดนตบโรเจอร์แม่งก็จะกลับมาเล่นได้นะ และไม่ได้หมายความว่า patch นี้โรเจอร์ดำเล่นไม่ได้ มันเล่นได้ในบางเกมในเกมที่มีกราฟตัวเดียวหรือ2ตัวก็ตามกี่ตัวเราไม่ได้แคร์เว้ยแต่ถ้าเป็นกราฟที่ไม่ใช่แนวการธงโรเจอร์แม่งก็เล่นได้เหมือนเดิมเพราะว่ามันตายแค่ skill ที่1ของกราฟเท่านั้นถ้าไม่โดนก็ไม่ตายได้ธงด้วย ชัดยังมันต่างกับจาบาตรงไหน ซึ่งถ้าคุณเล่นน้องงูคุณโดนจาบาเตะทีเดียวยังไงก็ตาย คำตอบเดียวกันครับเนี่ยเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้อันนี้คือเมื่อกี้วิ่ง ทีนี้เราเปลี่ยนมากับสายโล่บ้าง สมมุติว่าถ้าหากตัวละครกราฟไปถามว่าโล่ตัวไหนที่มันจะกลับมาเล่นได้บ้าง โอเคไหมตัวไหนบ้างนะส่วนตัวผมส่วนตัวนะไคโดโร่ หรืออาจจะน้องงูเหมือนเดิมเลยก็ได้2ตัวนี้และถ้ามันมากกว่านั้นอาจจะเป็นตัวละครนิกะด้วยก็ได้เหตุผลทำไมเพราะว่าเราจะต้องดูก่อนว่าตัวละครอ่ะ ส่วนใหญ่เลยนะที่คิดเพราะกราฟอ่ะ มันย่น 80% แต่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับย่น 80% ไม่ได้หมายความว่าจะไม่โดน skill นะเอาให้เข้าใจกันใหม่ก่อนนะย่น 80% คือมึงโดนเหมือนเดิม วงเล็บและถ้าหากเป็นตัวผมยกตัวอย่างนะเอา2ตัวอย่างหนึ่งอย่างยามาโตะตัวนี้ครับตอนที่ติดกัดก่อน ถ้าบางคนทันตอนช่วงแคคเกอร์มาเล่นกับตัวเนี้ยต้นปีเป็นแคคเกอร์เนาะกลางปีเป็นตัวละครนี้และมีแม่ใหญ่ด้วยยามาโตะมาคือฟาดเรียบแต่ว่าดาวแชงเขียวโอเคอันนั้นช่างมันอยากให้เข้าใจคือตัวละครไหนก็ตามที่ย่น 80% เจอยามาโตะตายหาทุกตัวเลยทำไมอ่ะก็เพราะว่าเกาะมันยังโดนกัดก่อนอยู่ มันอาจจะเป็นลักษณะเดียวกันก็ได้ อันนี้ที่ผมต้องการจะบอกอันนี้คืออย่างแรกนะครับอย่างที่2ครับก็คือในส่วนของตัวละครคุซันให้ย้อนกลับไปตัวเก่าเลย ถ้าใครเคยเล่น ลองใช้ skill ที่1แล้วกดค้างดูมันจะเป็นการแช่แข็งและเดินวนๆ ใครติดแช่แข็งก็เลือดเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งและจะติดแช่อยู่อย่างนั้นถามว่า 80% มันช่วยอะไรไหม ไม่ช่วยเพราะมันก็โดนแช่อยู่โดนโดนโดนอยู่นะ 80% มึงก็ตายมันไม่รอดอยู่ดีผมเลยย้ำตรงนี้ไงว่ามันไม่ได้หมายความว่า 80% แล้วมันจะไม่ตายมันคนละเรื่องเพราะว่ายังไงมันก็โดน skill อยู่ดีมันไม่หาย 100% มันไม่ได้เหมือนกับเช่นเลือด 50% มากกว่านั้นจะไม่โดน skill เลยเหมือนตัว S Talk อันนี้โอเคโอเคมากๆด้วยเห็นนะซึ่งมันต่างกันผมก็เลยอยากบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้มีความหมายว่ากราฟจะไม่ไปมันมีโอกาสแต่ทีเนี้ยถ้ามันไม่ไปผมก็จะบอกว่าไม่ไปก็ดีไม่มีอะไรแต่คุณอาจจะเล่นแถว2แทนคล้ายๆกับตัวละคร คิงมัดเพราะว่าอย่างทุกวันนี้ถามว่าคิงมัดเล่นได้ไหมอย่างกราฟถ้าเกาะแตกอยู่แล้วนะวงเล็บถ้ากราฟเกาะแตกนะคิงมัดทีเดียวกราฟตายนะเว้ย ไม่รู้ว่าใครเคยหยิบมาลองหรือเปล่าผมหยิบมาลองก่อนหน้านี้ กราฟถ้าเกาะแตกนะ skill บึ๊บเดียวหายเลยนะเว้ยทีเดียวเท่านั้นอ่ะเพราะว่าตัวไหนก็ตามที่เพิ่ม def อ่ะมันทีเดียวบึ๊บมันหายเลยนะเพราะว่าแม่งโจมตีแรง คล้ายๆตัวละครนิกะมันเป็นแนวนั้นนะครับเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้เนาะว่าไอตัวใหม่มันมาก็จริงเว้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเก่ามันจะกลับมาเล่นไม่ได้ และไม่ได้หมายความว่ากราฟจะหายไปยาวเลยอยู่ดีนะครับเช่นถ้าหนวดดำอ่ะมันอาจจะฆ่าคุซันได้แต่ฆ่ากราฟไม่ได้ถ้าอย่างนั้นกราฟมันก็จะกลับมาเล่นได้อยู่ดีเห็นไหมแต่ขอให้เป็นอย่างนั้นและมันก็มีปัญหาเช่นเดิมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ส่วนตัวผมก็ยังไม่ชอบสายหมัดอยู่ดีมันก็วนกลับไปแค่นั้นเลยเพราะสายหมัดส่วนใหญ่มัน มันดึงธงไม่ได้อะแม้ว่าจะฆ่าได้ยังไงผมก็ติดเรื่องนั้นอยู่ดีส่วนตัวผมเลยไม่ชอบเนาะแต่ว่าถ้าสายหมัดที่ดีคือฆ่าได้ทั้งโล่และวิ่งทุกตัวซึ่งกราฟเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์โคตรๆนะครับส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าไม่เกินสัก5วัน6วันนี้เดี๋ยวเราก็ได้เห็นแล้วนะครับเพราะ26นี้เกมจะไลฟ์เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าคุซันจะตบกราฟหนักขนาดไหนนั่นเองแต่ขอให้มีตีกลับได้บ้างก็ยังดีนะครับถ้าโดน 100% เลยก็ หนักใจอยู่เหมือนกัน